อันนี้เป็นถนนข้างล่างของหนองตะฮีบครับ เออหนองตะฮีบอยู่ขวามือ เส้นนี้เป็นเส้นที่จะวิ่งเข้าสำนักธรรมครับ มัคคภาวนาของหลวงพ่อสนองครับซึ่งอยู่ข้างหน้า นี้เป็นด้านทิศตะวันออกของอ่างเก็บน้ำครับ นี่ เขาจะทำอะไรครับเนี่ย เป็นสวนเกษตรครับ ครับนี่ข้างล่างอ่างเก็บน้ำครับ มาเจอสวนพอดีครับสวนกำลังเริ่มต้นอยู่ กระท่อมปลายนาครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเดี๋ยวลองไปถามเจ้าของดูก่อน เธอโอ้ยวันนี้
นี่คือมันนำมา
ทำที่ปลูกหญ้า เลี้ยงวัว อยู่ปลายนาสบายเนาะ กองฟาง ปลูกหญ้าอะไร
นี่ว่าจะรู้อะไรนี่เนาะถึงกล้า
อ๋อปลูกหญ้าที่เขาเขาหากันเยอะเนี่ย
ครับ
มันปลูกแล้วได้นาน
ครับ
วัวกี่ตัวครับเนี่ย
วัวหกตัว
หกตัว
ยังได้เอามาอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านอันนี้ของใครครับเนี่ย
มีของพี่ชาย
อ๋อเดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่บ้านนอกหมดแล้วข้างนอกหมดแล้ว โอ้ตรงนี้เหมาะมากครับ นี่เป็นอ่างเก็บน้ำที่ขุดใหม่ครับ มหาศาลครับต่อไปน้ำ ไม่ต้องมากลัวน้ำว่าจะไม่มีแล้วทีนี้ เมื่อก่อนเนี่ยน้ำยากลำบากเหลือเกินบ้านเรา นี่เมื่อกี้ผมไปถ่ายฝั่งนู้นให้เพื่อนๆได้ดูกันเดี๋ยว ตรงนี้มาอยู่ข้างล่างครับบรรยากาศสวยมากเห็นรถไถจอดอยู่แล้วเห็น พี่แกนั่งอยู่คนเดียวก็เลยลงมาเล่น เลิกทรหนาวนี่
ลงกัน
ไก่ เกิดมาได้จ้ะ
เดี๋ยวมาหาแต่คุณคุณ ไปลง ยูทูบ บอก
บ้าน ทุกวันทำอาชีพใหม่แล้ว อันนี้เป็นจะปลูกแพงโกล่าทั้งหมดเลยครับเนี่ย
มันเป็นวันเข้า
ครับ สองไร่กว่าเกือบสามไร่เนาะ สามไร่แหละประมาณนี้ เดี๋ยวนี้กระท่อมปลายนากำลังฮิตมากครับแถบนี้จะเต็มหมดแล้วเดี๋ยว ตรงนู้นมันจะเป็นคลองส่งน้ำไปอ่างอำปึนครับฝั่งฝั่งนู้น ลงไปฝั่งนู้นเป็นนี้อ่างอำปึนก็ประมาณสองกิโลเนาะ ประมาณนั้น น้ำอ่างนี้ก็จะเป็นบ่อสำรองของอ่างอำปึน ปล่อยลงไปก็เป็นห้วยเสนงต่อครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะไปทางไหนก็พาเพื่อนๆเลาะป่ามา เล่นๆครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง สวยๆชิวๆเผื่อเพื่อนๆที่อยู่ทางกรุงเทพเห็นแล้วก็ สนใจ <laughs> อันนี้จองมโนกตัวมตรในกราวอย่างพวกเยอะเลย ครับ แกจะมาอยู่กระท่อมแล้วก็เลี้ยงวัวอยู่นี่ ครับ เดี๋ยววันหลังก็ค่อยมาเล่นใหม่ครับเป็นรูปเป็นร่างก่อน ครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ